สวัสดีครับ ผมมา sys two u TV นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องอุปกรณ์ประเภท Wi-Fi Phone ตัวนี้รองรับ Wi-Fi Phone ที่เป็นแบบ Skype นะครับ โดยอุปกรณ์เนี่ยเป็นยี่ห้อของ Belkin รุ่น F หนึ่ง P P ศูนย์ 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 G N นะครับ บนไร้สายของตัว Wi-Fi Phone ตัวนี้เนี่ยเป็นความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แบบ G แล้วก็ไม่ต้องเดินสายแลนเข้ามาที่ตัวอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ไม่ต้องต่อผ่าน ยู เอส บี เข้ากับ พี ซี นะครับ ให้ยุ่งยาก ผู้ใช้ก็สามารถเดินถือ Wi-Fi Phone ตัวนี้ไปตรงจุดที่มี Wi-Fi แล้วก็เชื่อมต่อ แล้วก็ Sign in Skype ไปหาเซิร์ฟเวอร์ที่เราจอยเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถโทรกันผ่าน Skype กันได้ฟรี สะดวกสบายนะครับในการใช้งาน หน้าจอก็เป็น แอล ซี ดี นะครับ บันทึกเบอร์ได้นะครับ การเชื่อมต่อเนี่ยจะมีข้างหลังบอกนะครับ การเชื่อมต่ออยู่ ก็ให้ Wi-Fi Phone เนี่ย สแกนหาสัญญาณที่เราต้องการ เจอแล้วก็เกาะ อาจจะเป็นไร้สายของบ้านเราก็ได้ หรือว่าไร้สายที่อยู่ที่ออฟฟิศ หรือว่าเป็น True Wi-Fi นะครับ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วเนี่ยก็ Sign in เข้าไป Login บน Skype ได้เลย ผมจะแกะให้ดูนะครับว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ ภายในกล่อง Wi-Fi Phone ตัวนี้นะครับ อ่า หนึ่งก็จะมี คู่มือการติดตั้งภาษาอังกฤษนะครับมาให้ คู่มือการใช้งานนะครับ ก็เลือกสแกนหาสัญญาณ เจอเสร็จก็เลือกการเชื่อมต่อนะครับ เขาก็แถม เวลามาให้นะครับ สามารถคุยได้สูงสุด สามสิบ นาทีนะครับ เป็นคีย์การ์ดนะครับ ตัวนี้แถมมาให้ในกล่อง คู่มือภาษาอังกฤษเป็น ซี ดี รอม นะครับ เป็น ซี ดี รอม หนึ่งแผ่น ตัวอุปกรณ์ อะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์มาให้ ยู เอส บี สามารถลิงก์กับ พี ซี ก็ได้นะครับ หรือว่าชาร์จผ่าน พี ซี ก็ได้ ก็ไม่ยุ่งยากเลย แบตเตอรี่ แบตเตอรี่นะครับ หนึ่งก้อน มาดูที่ตัวอุปกรณ์ของ Wi-Fi Phone ตรงนี้กันนะครับ เชื่อมต่อไร้สายนะครับ แล้วก็โทรผ่าน Skype ตัวนี้ถือว่าจับ กระชับมือนะครับ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็นยางนะครับ สามารถจับแล้วก็ไม่ลื่นนะครับ กันลื่นได้ ด้านข้างจะเป็นสัญญาณนะครับ บอกระดับความดังของเสียง สามารถเพิ่มแล้วก็ลดลดได้นะครับ แล้วก็ปุ่มต่างๆก็อยู่ข้างหน้า มีปุ่มจอยสติ๊กอยู่ตรงกลาง เลือกเมนูได้สะดวกสบายนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เปิดปิดเครื่องนะครับ ด้านหลัง ด้านใต้นะครับ จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี นะครับ ไว้ sync กับเครื่อง พี ซี แล้วก็มีหูฟังมาให้นะครับ หูฟัง รูช่องหูฟังนะครับ สามารถต่อเป็น headphone ก็ได้นะครับ หูฟัง นี่แหละครับ แล้วก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไปด้านหลังนะฮะ จับกระชับมือนะครับ เป็น Wi-Fi นะครับ เป็น Skype Wi-Fi Phone เชื่อมต่อได้ง่ายกับไร้สายที่ผู้ใช้เนี่ยต้องการเดินคุยภายในไร้สายที่ใช้งาน โดยไม่ต้องเชื่อมต่อ แลน กับ พี ซี นะครับ ตัวนี้เป็นของ Skype Phone นะครับ ซอฟต์แวร์มีอยู่ในเครื่องเรียบร้อยแล้ว ผู้ใช้สามารถใช้ได้สะดวกสบายเลยนะครับ ผมก็ขอจบการแกะกล่องตัวอุปกรณ์ Wi-Fi Phone ตัวนี้เป็นของ Belkin รุ่น F หนึ่ง P P ศูนย์ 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 G N เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผู้ใช้งานต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม ก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท sys ทู ยู ดอท คอม ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ